ยกไมอามี่มาไว้ที่ท่าศาลาปีที่แล้วใครพลาดงานนี้ปีนี้จัดด่วนงาน
ปี กับ
Thasala Coffee Spirit ชื่องานเย็นเล่าเช้ากาแฟที่หาดบ่อนนท์ท่าศาลาว่าหาดบวรจุดเช็คอินแห่งใหม่ของนครศรีธรรมราชนี้บอกได้เลยไม่ธรรมดาบรรยากาศภายในงานเนี่ยเขาได้ออกแบบให้เหมือนยกไมอามี่มาไว้ที่นี่รวมเอาบูธร้านค้าทั้งเครื่องดื่มของกินงาน art งานศิลป์หรือว่า
ภายใต้ หรือ ปี ดา รวบเลย งาน
handmade ว่ากันว่าแค่ร้านกาแฟก็เกิน 40 บูธแล้วเธอทัพเหล่าบาริสต้าทั่วเมืองนครมาไว้ที่นี่หมดแล้วเดินมาเดินไปก็รู้สึกคอแห้ง coconut cold brew แล้วก็ชิโอปังมาอย่างละหนึ่งร้าน
คน แล้ว จัด จาก
Factory 88 ขนมปังเกลือที่มีความเค็มนิดๆกินคู่กับกาแฟแล้วอร่อยมากบูธอาหารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขนมของกินของทานเล่นในงานคือเยอะมาก
8 และ
คือเดินอย่างเพลินตอนที่แอลไปเนี่ยเป็นช่วงเวลาบ่ายนิดๆถึงแม้จะมีแดดบ้างแต่คือไม่ร้อนหมูกรอบสามน้ำร้านเนี่ยต้องโดนจานละ1ใบแดงได้น้ำจิ้ม3อย่างอร่อยรวมไปถึงเกี๊ยวซ่ารสชาติต่างๆแค่ตัวละ10ขายดีแล้วก็หมดไวแป๊บเดียวเกลี้ยงแล้วข้อดีของปีนี้ก็คือแอลรู้สึกว่าเหมือนจะมีโซนนั่งกินเพิ่มมากขึ้น
หมุน จาน รวม
สามารถเดินเล่นเลือกซื้อแล้วก็มานั่งทานได้เลยร้านเนี้ยของบางดีตอนแรกเดินผ่านแต่มาเห็นเขาเอาทิมเบอริงมาทำเป็นเบอร์เกอร์แอลว่าแปลกดีก็เลยจัดมา1ชิ้น159ไส้แน่นดีอันเนี้ยชอบก็มาเจอข้าวซอยจากร้านข้าวสุดซอยนี่คือร้านโปรดอยากกินอาหารเหนือทีไรต้องไปที่นี่วันนี้สั่งเป็นข้าวซอยหมูนุ่มและเครื่องเคียงของที่ร้านเนี่ยก็คือเติมได้เลยไม่อั้นเนี่ยคือเลิศจากใจจริงคือนุ่มอย่างจริงใจชอบเข้าไปอีกเมื่อรู้ว่าที่เนี่ยเขาใช้เส้นสดบวกกับน้ำซุปที่มีความเข้มข้นไม่ต้องบินไปกินถึงเชียงใหม่ก็คือ
ร้าน ผ่าน ก็เลย แล้ว ร้าน วันนี้เลย แล้ว อัน ยิ่ง ข้น
feel นั้นเลยหรือจะเป็นเมนูอื่นๆก็คือมาช็อปมาหากินกันได้เลยนะงานไม่ว่าจะเป็นไทโกร้านดังจากสิชลเมนูสารพัดปิ้งย่างต่างๆปีนี้ถือว่าในเรื่องของอาหารก็คือจัดเต็มไม่แพ้กันและที่สำคัญยังมีเมนูให้เลือกค่อนข้างหลากหลายถัดไปอันนี้ไม่น้อยหน้าปีนี้ถือว่าเกิน10บูธแน่นอนสำหรับใครที่เน้นฟองก็น่าจะชอบโซนนี้ส่วนไฮไลท์ของงานก็คือการได้มีบาริสต้ามาชงกาแฟสดๆให้เราเลือกดื่มณตรงนั้นเลยชอบรสชาติไหนคั่วเข้มคั่วอ่อนคั่วกลางก็ตามสบายสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักก็พอจะมีบ้างแม้แต่โซนกิจกรรมงาน
เลย งาน และ โซน นี้ ใครจะ มุม หรือ เช่น
paint วาดภาพระบายสีงาน gift shop สินค้าทำมือเสื้อผงเสื้อผ้าและแต่ละร้านก็คือมีแต่ของน่ารักงาน
งาน ผ้า งาน
Thasala Coffee Spirit เย็นเล่าเช้ากาแฟจะจัดแค่2วัน5กับ6เมษายน6ตั้งแต่เวลา
แต่ 8
10โมงถึง4ทุ่มหาดบ่อนนท์ท่าศาลานครศรีธรรมราช
ริม